สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแรกของมื้อวันที่9เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากปู่วัดป่านะคะ ในคลิปนี้นะคะ ตัวเลขของปู่วัดป่านะคะ มีตัวเลขยันต์สี่ทิศ เลขสี่ทิศนะคะ แล้วก็เลขคู่จันทรมาเมื่อคืนนี้มาบอกเม็ดเดียวเท่านั้นพี่น้องคะ ตัวเลขของปู่วัดป่านะคะ ในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ กราบนมัสการค่ะ ปู่
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย54เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยเมืองล้านพุทธรัตน์เด้อ
จ้าปู่
แล้วก็แฟนคลับทั่วประเทศ
จ้า
ผู้กินยาแล้วก็ให้หายช่วงให้ช่วงให้เศร้าผู้บ่ทันกินก็รอถ่ายจักหน่อยก่อนฝนก็ตกกำลังตับกำลังหายา <laughs> ตากแดด
ค่ะ
เออก็ว่าเฮ็ดผู้เดียวนะส่งให้พวกตนผู้เพิ่นนั่นอยู่ดอก
ค่ะ
เออครับโยมผู้หนึ่งเพิ่นโทรมาแต่จันทบุรีล่ะเพิ่นว่าแม่เพิ่นนอนป่วยอยู่นี่เพิ่นเลยเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นเลยสนใจเพิ่นเลยโทรมาก็ส่งให้มื้อนี้ละ
โอ้ ค่ะปู่
หลายเพิ่นอยากได้มื้อนี้เพิ่นผู้จังหนึ่งเอาด่วนๆโอ้ยจักสิเฮ็ดจังได๋อยากจะท่านให้ครบท่านนี่นั่นต้องไปขุดโดบูรูล่มต้องไปเอาตาเคียตาปลา
จ้า
เดี๋ยวอยู่เคียตาปลากับโดนี่ล่ะว่านี่ครบอยู่
ค่ะปู่
เคียตาปลากันมันแล้วก็ว่ามันดีดีเติบอยู่แล้วจังปูนี่กินแล้วนี่มันมีแฮงนะมันกินแก้วเดียวตั้งเมื่อคืน
จ้า
ตั้งตี 2อะ ตอนนี้ว่านี่เศร้าเมียท่านนี่นอนพักผ่อนเฮ็ดแต่เวียกนี่แล้วก็เลี้ยงหมาเดี๋ยวก็
ค่ะ
ก็จะตรงยาแล้วก็เฮ็ดเลี้ยงหมาเลี้ยงหยังเลี้ยงนั่นนี่โอ้ยมาบ่ได้นั่งนี่เศร้าเลยบาดโยมเพิ่นก็มาถ่าอยู่พี้ละ
มาถ่าอยู่วัดนี่ก็มีบ่ค่ะปู่
มาถ่าอยู่วัดแล้วบัดนี้ก็เลย จัดยาให้จัดที่มันเหลือนี่จัดให้จัดให้จัดให้มาเบิ่งแล้วโอ้จะได้ตนหลวงปู่อีหลีตัวนี้มันว่ามันจะอยู่ในคลิปมัน
ค่ะ
เสียงฟังปอกปอกฟันปอกปอกเบิ่งโรงงานประสาทปูฟังอยู่ผู้เดียวปอกปอก
<laughs>
แล้วจะเรียกตนโอ้ยผู้ใดก็ถ่าเด้อว่าแต่จนว่าโอ้ยอันนี้มาแต่ว่าต้องอุดรเลยแล้วไกลบ่ได้ก็มาเด้
ไม่เพิ่นอยากเซาเนาะค่ะปู่
เออ ยายหนึ่งบนว่าด่วนด่วนนี่หลวงปู่อยู่ใช่บ้าน
จ้า
เอามาส่งให้ละโยมอยู่ใช่บ้านน่ะอุดรนะโอ้ยด่วนด่วนได้หลวงปู่กัน ผู้ขาเศร้านี่คนที่ไปหมดบ้านนี่ละว่าซั่น
อืม จ้าปู่
เราปวดยังหมดบ้านหมดเมืองหมดบ้านว่าซั่นเพิ่นว่าหมดอำเภอในใช่บ้านนี่ห่วยมากหมดเดียวมียาให้บ่ให้นะ
<laughs> ค่ะ
นี่แนวทางก็คือ ยันสีทิศเนาะ
จ้าปู่
เขียนได้ยันสีทิศเด้อ
จ้า
แถวเทิงแถวเทิงแถวบนแถวบน
ค่ะ จ้า
แถวเทิงภาษาอีสานว่าแถวเทิงแถว ภาษาไทยว่าแถวบน
จ้า
แถวเทิงนี่มี185
185ค่ะปู่
บนอยู่กลาง2
จ้า
ตอนนี้อยู่ล่างนี่6เอิ้น963
963ค่ะปู่
ตอนนี้จับคู่กัน
ค่ะ
จับคู่ให้ได้658
658ค่ะ
685 658นั่นแหละตอนนี้2ตัวบัดนี้
จ้า
18
18ค่ะปู่
แล้วก็18แล้วก็65
65ค่ะ
35โอ้ยประมาณ3 38
38ค่ะปู่
ปากไปเร็วโคตรเขียนไว้เลยเด้
<laughs>
เอาบัดนี้เอาเลขสี่ทิศบัดนี้
จ้า
สี่ทิศนี่แถวเทิงนี่59
59ค่ะ
60
60ค่ะ
17
17ค่ะ
82
82ค่ะ
เอาบัดนี้วงกลมบัดนี้
จ้า
วงกลม95กับอัน17
95
17
กับ17ค่ะปู่
เอาแถวตรงนี้ละ
จ้า
นอกนั้นไก่ไม่ออกคนลงกับ82ครับ60
จ้าปู่
อันนี้เป็นยันสี่ทิศกับเลขสี่ทิศเด้อ
จ้า ครูจันทร์บ่ทันได้มาติค่ะปู่
โอ้ยผู้จันท่อน นี่มันขึ้นแล้วก็มาอยู่แต่ว่า มาแบบแต่ บ่เต็มร้อยปานใดได้50นี่ล่ะประมาณ50นี่เปอร์เซ็นต์นี่ล่ะเพิ่นมา
ค่ะ
เพิ่นว่ามันเป็นจังซี่เพิ่นว่า เงานี่เพิ่นว่าเงานี่เจ็ดหัว เราว่า
ค่ะ
เงานี่ห้าหัว
จ้า
เงานี่หัวนึงนี่ว่าซั่น มันสับปะหลังแหม
ค่ะ
มันสับปะหลังนี่รุ่นนี้นี่ หัวดก คันผู้ใดปลูกกันพันธุ์นี่หัวดกเงานี่เจ็ดหัวเงานี่ห้าหัวเงานี่หัวเดียวเงาทนใหญ่
จ้า
น้ำหนักดีแป้งดี
จ้า
นี่ ที่เกษตรกรต้องเรียนรู้ตรงนี้ว่าท่านเพิ่นว่านะก็เลยเตียว507เนี่ย
507ค่ะปู่
นี่ก็จะต้อนได้เนี่ยฝันเมื่อคืนเนี่ย
จ้า จ้า
ครับเป็นแนวทางเนาะแนวทางให้ครับที่
ค่ะ
ต่อไปก็สิได้ ยุติแบบบัดนี้สิได้เขียนให้แล้วก็บรรยายเอาเอง <laughs> ยังเดิมเหมือนเดิมยังปูเหมือนเดิมจังซี่ก็ได้ <laughs> เราไปจบเลย
<laughs> โอ้ย ค่ะ
ว่ากันแล้วว่าก็เดี๋ยวเรามันจบ20หมดแล้ว
มันสิคือปู่เว้าให้บ่บุนี่ค่ะจ้ะปู่
เว้า ก็คือเก่าแหล้วก็เว้ากูก็สิเว้าคำเว้า บรรยายไปออกจากวาจาปูเหมือนเดิมคือเก่าสินะ
จ้า
เป็นเรื่องในเรื่องที่ขันมาฝันกับใจกันที่นี่ปูเหมือนเดิมเขียนเหมือนคลิปต่อไปลงปูเหมือนเดิมสิก็สิใกล้เด้ล่ะมันปวดปลาเด้ปูเหมือนเดิมนี่คนก็สิว่าปูเหมือนเดิมกับปูแต่ละคำมือเก่าล่ะก็สิว่าจ้ะ
<laughs>
เพราะว่ามันบังคับเมาไก่จะขึ้นว่าไปนะขึ้นไปว่าเดียนรุ่นเหมือนไหม
จ้าปู่
แต่เดี๋ยวนี้ปูก็ไปสัมผัสอยู่ก็ปูก็เรียกตัวโยมไม่ได้แกก็แนวทางไปไหม
จ้า ค่ะปู่
โอ้ยขันมันก็เจ้าไอ้ซื้อกับโอ้ยสบายเลยขี่รถ หารถดีๆขี่คนละไปนั่งเอาเรื่องที่มันเป็นฤาษีคนละบวชฤาษี
ค่ะ
<laughs> ฤาษีตากหม้อไป
ว่าฤาษีก็คักคือกันเนาะค่ะปู่เนาะ
ฤาษีก็คักเลย
จ้า
ก็เป็นนะว่าแต่ว่า เนี่ยปู่มักมวนเนาะ
จ้าแม่นอยู่ค่ะปู่บางวันโอ้ย FC คือสิขึ้นฮอดเนาะบัดนี้นะคะปู่
ปู่ก็สิให้แนวทางเรียนรุ่นผลว่าคิดว่าเรียนของพรรษาไหม
จ้า อ๋อ
มันสงบแล้วก็เป่าต่อปีก็ได้ด้วย
แม่นแม่นอยู่ค่ะปู่เนาะโอ้ย
ต้องพักจักหน่อย
ถ้าหายไปนี่โอ้ย FC ขึ้นฮอดแย่เลยนะคะปู่
ก็สิเว้าไปปุ๊บโยมก็ว่าปู่เหมือนเดิมคำวาจาก็เหมือนเดิมบอกไปหันไปนี่ปู่ก็ว่าจะอีกที่ได้คือเก่า
ค่ะ
เสียงฝนเนี่ยฝนดิ้นนี่เนี่ย
ท่านนี่ก็คึมๆมาแล้วค่ะปู่
ตอนนี้ตกแล้วถึงว่าตายกายแหงกันไก่ห้องเจ้าเซี่ยวโอ้ยศาลาไก่เด้ศาลาขอกไก่
ค่ะ
ใกล้จบไปล่ะใกล้จบไป
จ้าพอดีแล้วค่ะปู่ พอดีเลย10 นาทีค่ะปู่
พอดีไอ้ ป้อนเด้อปอกรับป้อนเด้อโยมแอปที่ของเบิ่งแล้วรวย59อุ้ยเบิ่งแล้วรวย54เบิ่งแล้วรวยชนิดเบิ่งแล้วรวยมนัดพุทธรัตน์ กดไลค์กด
จ้า
กระดิ่งกดติดตาม ก็ได้เปลี่ยนแนวทางก็ได้ มีลมหายใจต่อสู้ไปแต่ละวันแต่ละวัน ยาก็หมายถึงเป็นที่รักษา มันหัวหมดแล้วกับยาบางอันนะคือล้อรถแล้วมันหัวกับยา
อืมจ้า
บางขาต้องหัวหมดไหนเขาเก็บหมดแล้วก็รักษาไปเหลือ แต่คอยเฮ็ดคอยยังไปพูดกันก็ล่อจังน้อยมันฝนตก
จ้าปู่
แต่ที่ตรงที่นั่นมันละปุ่มวงกลมเลยวงกลมเลยวงกลมเหรอ
จ้า
658
658ค่ะปู่
กับ18
18ค่ะปู่
18เอา28นั่นก็ได้28มันมีอยู่หั่นนะ
28
แต่ว่า28มันตรงๆมันบ่ใครเขาหน้า28แต่ว่าเอาไว้นำก็ได้18กับ28
จ้าได้ค่ะ
เอาสุขภาพเจริญได้
จ้า
แต่ก็เบิ่งรวย แอดมินตั้งแต่ปลอดภัย แต่ต้องให้ฟัง
ค่ะ
ให้แต่พี่ตาต้องสุขให้หายโรคหายภัยนี่เด้อ
จ้าขนาดสิบอกเล่า
เดี๋ยวจะนอนให้นะ
จ้า ค่ะ
เราจะได้พอดจะได้พอดนะ
ค่ะ ค่ะผู้ค้าขอบคุณนะคะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่านะคะในคลิปนี้ก็สิมีทั้งเลขยันซีทิศเลขซีทิศแล้วก็เลขคู่จันทรเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเข้ามาเริ่มต้นที่ตัวเลขยันซีทิศก่อนเนาะค่ะเนาะเลขยันสี่ทิศนะคะกะแถวแรกนะคะมี185ค่ะแถวที่2 2นะคะแล้วก็แถวสุดท้ายค่ะมี963นะคะมันนี่ปูกระจับคู่ไห่6 5 8 1 8 6 5 3 8กับ28นะคะปูวงกลมอยู่ที่ตัวเลข6 5 8กับ18เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แล้วก็ตัวเลขเลข4ทิศนะคะมี95 60 17 82ปูวงกลมตัวเลข95กับ17คู่จันท่อนก็ได้มาแล้วพี่น้องคะมาแล้วนะคะได้ตัวเลขเม็ดเดียวคือ507นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์รุดทุกตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ